ประกาศเจตจำนงการบริหารงานสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารสูงสุดของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ขอประกาศเจตจำนงในการบริหารงาน ตามหลักธรรมาภิบาล ด้วยการยึดมั่นคุณธรรมและนิติธรรม ซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส ตรวจสอบได้ รวดเร็ว ฉับไว เต็มใจให้บริการ และเป็นแบบอย่างที่ดี อีกทั้งสนองนโยบายของรัฐบาล ตามยุทธศาสตร์ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สนับสนุนให้สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เป็นองค์กรที่ใสสะอาด ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ จึงขอประกาศเจตจำนง การบริหารงานสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาดังนี้ 1. ยึดมั่นคุณธรรมและนิติธรรม ยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรม ประพฤติปฏิบัติตนอย่างถูกต้องเหมาะสม ทั้งด้านคุณธรรม กฎหมาย และจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ 2. ซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา ยึดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง 3. โปร่งใสตรวจสอบได้ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ และรับผิดชอบต่อผลการปฏิบัติงาน 4. รวดเร็ว ฉับไว เต็มใจให้บริการ ปฏิบัติต่อผู้รับบริการด้วยความเสมอภาค สะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง ด้วยความมีน้ำใจและเป็นกันเอง 5. เป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะ วิริยะ อดทน เสียสละ และศรัทธาในวิชาชีพที่สามารถเป็นแบบอย่างแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ 3 มีนาคม 2563 นางวัฒนาพร ระงับทุกข์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเลขาธิการคุรุสภา